สวัสดีครับ อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็วันนี้ เช้าวันที่สามไม่เช้าหรอกเที่ยงแล้ว ก็ได้พักผ่อนแล้ววันนี้ ก็ เดี๋ยวจะเข็นคานใส่แล้วนะเข็นคานใส่แล้วก็ไม่ใช่คานนี้นะอันนี้คานเก่ามัน เดี๋ยวยิงล้อเออยิงยิงล้อออกมาใส่คานนี้ วันที่สามนะที่บ้านทุ่งควายกินเฮ้ยอะไรวะ ตำบล ตำบลอะไรมั้ยทุ่งควายกินไม่รู้ผมเรียกไม่ถูก เออนั่นแหละพันจำทุ่งควายกินนั่นแหละ ก็นี่ ทุกอย่างเข้าเรียบร้อยหมดแล้วนะ เข้าเรียบร้อยหมดแล้วก็ เอ่อดูเลยเฟรมหน้ากระบองหน้า อ่าเฟรมหน้านะทั้งเครื่องหน้าทั้งเครื่องหลังได้เรียบร้อยนะ คัสซีตัวนี้ก็จะหาระยะยากนิดนึงเพราะมัน slope ทั้งบนทั้งล่างนะครับ slope ทั้งบนทั้งล่างก็ หายากก็เดี๋ยวจะวันนี้ก็ กะวันนี้ได้พ่นสีแน่นอนนะวันนี้ได้พ่นสีแน่นอนก็เดี๋ยวช่างบอยจัดการให้นะครับ ก็เสร็จตรงนี้แล้วก็กาญจนบุรีนะกาญจนบุรี กาญจนบุรีรอรอนิดนึงรอนิดนึงผมเร่งให้เต็มที่แล้วนะ รอนิดนึงนะครับ ก็ นี่บรรยากาศยามบ่ายโมงเลยยามบ่าย นี่นะ ก็อยากได้งานไวงานเร็วนะหน้าไม่งอรอไม่นานงานไม่บานปลายก็ โทรมาได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ด หก สามรับทำถึงที่แบบนี้นะที่นี่ก็ระยองก็เดินทางมาทำให้ ถึงจะ อุปสรรคขวาดหนามแค่ไหนขวากหนามแค่ไหนก็ หาวิธีทำมาจนได้นะหาวิธีทำหาเต็นท์หาอะไรมากางเอาจนได้นะ เอาจนได้ก็เดี๋ยว นี่แหละบ่ายนี้แหละเดี๋ยวจะเริ่มใส่คันหน้าแล้วนะฮะ ดูได้เลย นี่ก็หัวอยู่นี่รออยู่นี่นะครับรออยู่นี่เรียบร้อยนะ ดูแล้วก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับแชร์ให้ผมด้วยนะดูแล้วก็แชร์ให้หน่อยนะครับแชร์ให้หน่อยใครดู แชร์ให้หน่อยแล้วรับชมจังหวัดไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้อ่ามีเรื่องสำคัญแจ้งนิดนึงนะฮะแจ้งนิดนึงคือเสื้อหมดแล้ว <laughs> เสื้อหมดแล้วเมื่อวานเจอ เอฟ ซี มาลุมหมดเลยเกลี้ยงเกลี้ยงตับโบเลยผมโบเลยอ่ะ เดี๋ยวรอปีหน้านะ ปีหน้าปีหน้าเดี๋ยวเสื้อล็อตใหม่เข้ามาปีหน้าจะเป็นเสื้อหน้าไม่งอรอไม่นานนะครับก็รอชมมันเอง แล้วจะเปลี่ยนรูปรูปข้างหลังใหม่นะฮะแต่ก็เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยนะก็เดี๋ยวรอรับชมกันนะปีหน้าเดี๋ยวหน้าไม่งอรอไม่นานจะมาแล้วนะครับเสื้อนะฮะ เสื้อนะแต่ปีนี้หมดเรียบร้อยแล้วเกลี้ยงตับ ไม่มีแล้วเกลี้ยง หมดสต็อกนะครับ ก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศวันที่สามเลย เดี๋ยวจะเข็นคานใส่แล้วนะฮะก็ ใครเอ่อ เอฟ ซี มีก็เข้ามาเที่ยวเล่นได้นะแต่เสื้อผมหมดแล้วนะผมบอกไว้ก่อนเข้ามาเผื่อใครอยากได้เสื้อแล้วจะผิดหวังกันนะเพราะว่ามันก็ไม่มีจริงๆหมดให้ให้จนหมดเลย ให้ไปหมดแล้วนะครับให้หมดแล้ว อ่าเดี๋ยวเหลือไว้ตัวหนึ่ง ผมเหลือไว้อยู่ตัวหนึ่งในรถเอาไว้เวลาขากลับ ขากลับเดี๋ยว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 ถ้าใครจำรถผมได้ก็เดี๋ยว บีบแตรเรียกได้เลยบีบแตรเรียกก็เดี๋ยวจะให้นะ เดี๋ยวจะให้ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรลาครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม